สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Vanilla Icy นะคะ ไม่ได้ทำวิดีโอมานานมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็มีอารมณ์นะคะ มาทำวิดีโอนิดนึงนะจ๊ะ ก็เป็นอะไรที่แบบได้ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าคือแบบกัดฟันซื้อนะคะ ก็เป็นอะไรนั่นเหรอคะ ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนนี่จะให้ดูนะคะ Dyson นะคะ Dyson Multi Style นะคะ ตัวนี้เป็นเป็นอะไรที่แบบแพงมากจริงๆนะคะ เออราคาที่สวีเดนนะคะ ที่แนนซื้อมาเนี่ย ห้าพันเจ็ดร้อย โครนนะคะ Swedish Krona นะคะ แต่แต่แนนก็ไม่รู้นะคะว่าที่ไทยเนี่ยขายเท่าไหร่นะคะ แต่ก็คือแบบ เออ มันมันเป็นอะไรที่แบบแพงจริงอะแล้วก็แบบ คืออยากได้มานานแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เลยคิดว่า เฮ้ย มันจะปลายปีแล้วอะก็เลยแบบอยากจะซื้อของขวัญนะคะ ให้กับตัวเองนะคะทำงานหนักมาทั้งปีนะคะ ปีนี้ก็ขอของขวัญให้ตัวเองเนี่ยชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ ก็เลยได้เป็นตัว Dyson มานะคะ เออสาเหตุที่อยากซื้อ Dyson นะคะทำไมนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยคือผมเนี่ยมีความที่แบบค่อนข้างที่จะเสียค่อนข้างที่จะเยอะมาก ใครที่ได้ติดตามแนนมานานๆเป็นแฟนเป็นแฟนเก่านะคะ แฟนที่แบบแฟนคลับที่แบบติดตามกันมานานสักพักแล้วอ่ะจะรู้ว่าแนนเนี่ยเป็นคนชอบทำสีผมค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วก็ ทำผมดัดนะคะ คือไปทำผมดัดมา แล้วก็แต่ว่าอันเนี้ยมันคือแบบเชื้อดัดเนี่ยมันยังอยู่นะคะ เชื้อดัดมันยังอยู่นิดนึง แล้วก็เออไปทำสีไปทำไฮไลท์นะคะทำให้ผมเนี่ยมันเสียแนนก็บำรุงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วแนนก็พยายามเลี่ยงการใช้เจ้าตัวที่ที่หนีบอะเออเขาเรียกว่าอะไรวะที่ม้วนผมอะที่มันมีความร้อนจัดๆอะแนนพยายามเลี่ยงนะ ช่วงหนึ่งปีที่หลังๆที่ผ่านมาเนี่ยคือแนนแทบจะไม่ได้ใช้ไอ้ตัวหนีบเลยนะแนนก็บางทีแนนใช้บางทีนะคะ เวลาที่แนนแบบอยากจะสวยอยากจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอมาเห็น Dyson เนี่ยคืออยากได้มานานแล้ว แล้วก็แบบเฮ้ยคือมันทำม้วนผมก็ได้ มันทำให้แบบผมตรงก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเห็นในรูปนะคะ ตรงนี้นะคะ เออทำให้ผมตรงก็ได้ จะม้วนผมก็ได้ จะเป็นแปรงก็ได้ จะทำเออผม volume ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบมันได้หลายสไตล์มากแล้ว มันก็ไม่ร้อนไม่ทำลายเส้นผมนะคะ เลยแบบเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันดีอ่ะ วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ พอเปิดจากกล่องมาตะกี้นี้นะคะ มันก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ใหญ่นะคะ หนักนะคะ หนักนะคะ คือพกพาไปไหนไม่ได้นะคะ ถ้าจะเดินทางไปไกลๆนี่ไม่ต้องเอาไปเลยนะคะ ทั้งกล่องนะคะ เพราะว่ามันหนักมากนะ พอเปิดมาปุ๊บนะคะ เปิดมานะคะ มันก็จะเป็นกำมะหยี่แบบนี้นะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นตัว ตัวที่วางแกนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแกนนะคะ เป็นแกนการทำงานของผมนะ เออเป็นแกนของ Dyson นะคะ เอ่อ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม เอ่อ ปรับเกี่ยวกับเรื่องแรงลมนะคะ แรงลมมากปานกลางแล้วก็แรงลมเอ่อ strong ที่สุดนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะที่เห็นเป็นแบบว่าสีน้ำเงินสีแดงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวความร้อนนะคะ เป็นลมเย็นแล้วก็เป็นตัวความร้อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ล็อกนะคะ เวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็จะสวมหัวเข้าไปนะคะ เออเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหัวของ Dyson เนี่ยมีอะไรบ้าง ตัวของ Dyson นะคะนี่นะคะ ตัวนี้เป็นแปรงนะคะ เป็นแปรงอันนี้คือเวลาใส่หัวเข้าไปนะ ก็เขาจะมีล็อกนะคะ เราก็ใส่มันเข้าไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถเวลาเปิดมานะคะ เราก็จะสามารถหวีผม คือวันไหนถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่อยากจะเอ่อแต่งสไตล์ผมนะคะ เราก็สามารถที่จะ ทำแค่หวีผมนะคะ แล้วก็เป็นเป่าแห้งอะค่ะ หวีผมไปแล้วก็เป่าแห้งไปนะคะ สามารถปรับความร้อนหรือว่าจะใช้แต่ลมเย็นเป่าให้มันแห้งก็ได้นะคะ ก็แปรงอันนี้ทำงานคล้ายๆกันนะคะ แต่อันนี้มันจะมีปุ่มนะคะ ก็ดีหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีปุ่มก็คือแบบนวดหนังศีรษะอะไรเงี้ย แต่สองตัวนี้ทำงานคล้ายๆกันนะคะ มันก็คือเป็นเป็นหวีนั่นแหละนะนะคะ ตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็นแกนเหมือนแกน volume อะนะคะ เหมือนที่แบบ เอ่อตามที่ร้านทำผมเขาใช้กันใช่ไหมเออที่มันเป็นแปรงแบบเป็นขนๆนะคะ อันนี้ก็แบบ ใส่แล้วแบบมันไม่ค่อยอ่ะโอเค นี่นะคะพอใส่มาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถจะเพิ่ม volume ให้กับโคนผมนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ จะเพิ่ม volume ให้กับโคนผมก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้แนนไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะ เออไม่ค่อยถูกจริตที่ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะชอบมากๆเลยนะคะ เป็นตัวที่ เป็นเป่าร้อนก็ได้นะคะ เนี่ยถ้าเกิดมันก็จะมีที่หมุนอยู่นะคะ เวลาหมุนนะคะ ถ้าเราหมุนนะคะ เปิดมาอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นตัวเป่านะคะ เป่าให้ผมแห้งนะ เป่าให้ผมแห้ง ผมแห้ง ผมแห้งนะคะ เออ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้เป็นตัวไดร์เป่าผมนะคะ ก็เปิดอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราหมุนนะคะ หมุนปิด ปิดแบบนี้นะคะ อ่า ปิดไปแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ มันก็จะกลายเป็นตัวที่หนีบทำให้ผมเนี่ยเรียบตรงนะคะ ซึ่งตัวนี้แนนหัวนี้แนนใช้ค่อนข้างจะบ่อยนะคะ เพราะว่าเออบางทีอยากให้แค่ผมตรงเฉยๆอะนึกออกปะคือผมอะเวลาแบบเพิ่งสระใหม่ๆ แล้วพอเป่าผมแห้งเนี่ย ผมมันจะมีความเออมีความฟู ผมแนนขึ้นใหม่อะค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วมันก็จะมีความฟู มันมันจะแบบเป็นผมชี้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 อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็จะเห็นยังเห็นใช่ไหมเออว่ามันจะเป็นผมแบบผมชี้ๆอ่ะเออ แล้วก็แนนก็เลยแบบเออถ้าใช้ตัวนี้นะ แล้วก็รีดนะคะ ค่อยๆรีดเวลาใช้ เวลาใช้เจ้าตัวเอ่อตัวหัวตัวรีดตัวนี้นะคะ แนนก็จะใช้ความร้อนประมาณปานกลางนะคะ แนนใช้ความร้อนปานกลางแล้วแนนก็ค่อยๆ ค่อยๆไปอะไปเรื่อยๆอะค่ะไถไปเรื่อยๆแบบใจเย็นๆใจเย็นๆใจร่มๆนะคะไถไปเรื่อยๆแล้วก็พอผมเราแบบเออมีความเรียบความตรงแล้วนะคะแนนก็จะเปลี่ยนเป็นลมเย็นนะคะก็คือแบบเหมือนแบบพอเปลี่ยนเป็นลมเย็นเนี่ยมันก็จะช่วยให้ผมเนี่ยเงางามยิ่งขึ้นนะคะเออนั่นแหละก็เป็นอะไรที่ใช้แล้วแบบดีมากๆนะคะชอบมาก ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นแกนม้วนนะคะแกนม้วนมีสองเบอร์นะคะ อันนี้จะเป็นแกนใหญ่นิดนึงนะคะอันนี้จะเป็นแกนเล็กนิดนึงนะคะวันนี้เดี๋ยวก็จะมาสาธิตให้ดูด้วยนะคะเออเป็นตัวผมม้วนนะคะแล้วก็ทำผมตรงนะ โอเคค่ะเวลาใช้เจ้าตัว dyson นะคะมันก็ต้องให้ผมเนี่ยมีความเปียกหมาดๆนิดนึงนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว แกนแบบอันเล็กนะคะก่อนนะคะ เวลาการใช้แกนม้วนผมนะคะต้องใช้ความร้อนสูงสุดก่อนนะคะพอใช้ความร้อนสูงสุดนะคะ สักประมาณจนผมเรารู้สึกว่าลองจับจับดูถ้าผมมันแห้งแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นลมเย็นนะคะอ่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวก็จะมาเริ่มทางฝั่งนี้ก่อนนะคะเวลาการจับ ตัวช่อนะคะเราก็ต้องจับผมแบบนี้นะคะเป็นที่โคนปกติถ้าเกิดว่าเราหนีบผมเนี่ยเราจะจับแบบนี้ใช่ไหมเออแต่อันนี้เวลาที่เราทำไดสันเนี่ยมันไม่ใช่นะคะมันก็จะใช้อารมณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็ แบบนี้เลยค่ะ มันก็จะดูดเข้ามานะคะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะมันก็จะดูดผมเข้ามาแล้วมันก็ไม่ค่อยร้อนมากนะคะเราก็ลองจับจับดูนะคะว่าผมมันเริ่มแห้งหรือยังนะคะ พอมันเริ่มแห้งปุ๊บเราก็เปลี่ยนเป็นลมเย็นนะคะตอนนี้แนนเปลี่ยนเป็นลมเย็นแล้วนะคะแล้วก็ปล่อยค้างเอาไว้ ปล่อยลมเย็นค้างเอาไว้นิดนึงนะคะ อ่า แล้วก็ปล่อยมันลงมานะคะนี่ค่ะมันก็จะเป็นม้วนอารมณ์ประมาณนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวแนนก็จะม้วนให้เสร็จก่อนนะคะพอแนนม้วนเสร็จน่ะเดี๋ยวแนนจะมาจัดสไตลิ่งอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูข้างนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะใช้ปนๆกันไปนะคะเป็นลอนเล็กบ้างลอนใหญ่บ้างนะคะ สลับสลับกันไปนะคะ ปกติแนนจะทำทีละข้างนะ อ่ะแบบนี้นะคะ เห็นนะคะแล้วก็ แค่เอามาใกล้ๆนะคะแล้วระบบของมันเขามันก็จะดูดของมันไปเองอะค่ะมันเป็นอะไรที่มันดีมากๆเลยนะคะบอกเลยนะคะแล้วเราก็ลองจับๆดูนะคะว่ามันแห้งหรือยังนะคะ ตอนนี้แนนก็เปลี่ยนเป็นลมเย็นแล้วนะคะ อ่า เอาลมเย็นออกนะคะก็เป็นประมาณนี้นะคะนี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโอเค เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแนนจะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนมาใช้หัว อันใหญ่นะคะนี่มาใช้แกนอันใหญ่ให้ดูนะคะก็วันนี้จะมาสาธิตให้ดูอะค่ะว่าใช้แกนอันใหญ่แล้วเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราลองมาดู ใช้ตรงผมอันนี้แล้วกันเนาะ อ่า แบบนี้นะคะ แล้วก็ เปิดนะคะ บางครั้งมันก็จะแบบใช้เวลานิดนึงนะคะ แรกๆก็ไม่ค่อยชินนะ กับการเขาเรียกว่าอะไรอะ กับการให้มันแบบรอให้มันดูดเส้นผมอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่นะคะ จับดูนะคะ พอผมแห้งแล้วนะคะ ก็สลับเป็นลมเย็นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นลมเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนมามันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ เออ เนี่ยค่ะ ก็แล้วแต่อะค่ะ บางทีมันก็แบบอยากจะได้ลอนแบบ ลอนเล็กลอนใหญ่ลอนกลางลอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ลองอีก ลองอีกทีหนึ่งนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ การทำผมม้วนผมทำผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีมันก็ไม่มีแบบหลักตายตัวนะ มันก็แบบแล้วแต่อารมณ์อะ มันก็แบบเออไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อันนี้ก็แห้งแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นลมเย็นนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นลมเย็นแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ปิดนะ อ่า ตัวนี้มันก็จะม้วนๆนะคะ หรือว่าถ้าเราจะเอาลอนแบบคลายๆก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ คือมันก็แบบแล้วแต่ลมอ่ะ คือเราเราอย่าเราไม่ต้องเป็นอะไรที่มันแบบกะตายตัวอะไรเงี้ย นึกออกไหม ทำไปเรื่อยๆ เนี่ยนะคะ ตัวนี้ก็ปล่อยให้มันเข้ามา แล้วก็มีต้องมีแบบดึงนิดนิดนึงนะคะ ดึง ดึงไปดึงมานะคะ มันก็จะ ดูดผมนะ แล้วเราก็ลองจับดูว่า เออ มันแห้งหรือยัง ถ้าผมมันเริ่มแห้งแล้วนะ ก็เปลี่ยนเป็นลมเย็นนะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นลมเย็นแล้วนะคะ อ่า ก็ดึงออก เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นลอน ลอนเล็ก ลอนใหญ่ ลอนคลายๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผมก็เด้งดึงเด้งดึงนะคะ เป็นสปริงแบบ โอ้โหย เป็นลอนแบบนะ เนี่ยดูดิ คือแบบ อันนี้ก็จะเห็นนะคะ สีผมนี่แบบทำไฮไลท์นะคะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าเกิดว่าแต่ละคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าชอบเป็นแบบ เออเป็นแบบว่าผมให้มันผมอยู่แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าชอบให้มันแบบเป็นลอนคลายๆก็ไปสางแล้วก็เซ็ตผมเอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวแนนจะขอตัวไป แต่งหน้าแล้วก็ ขอตัวไปสางผมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว ให้กลับเดี๋ยวจะกลับมาดูกันอีกรอบนึงนะคะ หลังจากที่แต่งหน้าแล้วเนี่ยเป็นยังไง โอเคค่ะ ทุกคนเป็นไงบ้างคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แนนก็ไปทำการเซ็ตผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะก็จะให้ดูนะคะ ตอนนี้มันก็ยังแบบมีความม้วนค่อนข้างเรียกว่ามีความหยิกค่อนข้างเยอะ แต่เดี๋ยวว่าพอเวลาผ่านไปมันก็จะแบบคลายลงคลายลงนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนชอบไหมคะ ก็ไดสันนะคะ เป็นอะไรที่แบบดีมากๆ ชอบมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะ เอ่อผลิตภัณฑ์นะคะ การดูแลเส้นผมนะคะ ใช้งานแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ทำลายสภาพเส้นผมนะคะ ก็อยากแนะนำนะคะไดสันเลยค่ะ คือแบบ เป็นอะไรที่แบบ ชอบมากๆเลยนะคะ ก็นั่นแหละชอบจริงๆนะคะ ก็วิดีโอนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะคะ แต่ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ สวยเนอะไดสัน สวยสวย สวยที่สุดเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่รับชมรับฟังติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ